นมนมจุบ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 ไปเลย
จับหางจับหางเลยบีมจับหาง จับไว้ไม่ให้หางกระดิกจับไว้ จับหางไว้ จับไว้
เขาหิวไงเขาบอกว่ากินยาก็ได้
ผมนะคะให้น้องน้ำน้องนะคะ
มาขอแล้ว
กินได้เลย
กลัวทำไม
น้องๆมันมัน มันมาจิกสายของแมสป้าดูดิ มันกัดกัดใช่ปะอุ้ยบีออกเถอะออกเถอะ บีมสนุกไหมครับ สนุกเหรอสนุกมาก อ่ะสวัสดีครับวันนี้เราก็มาอยู่กันที่ตามธรรมชาติคาเฟ่นะอยู่ที่ปากท่อราชบุรีนะครับเดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกันมีอะไรบ้างไป เดี๋ยวเราซื้ออาหารสัตว์เข้าไปเลยฆ่าเชื้อโรคแอลกอฮอล์แอลกอฮอล์
ทางเข้ามีฆ่าเชื้อแอลกอฮอล์
อ่ะโอเคตอนนี้เราก็เข้ามาข้างในแล้วนะครับเราก็ซื้ออาหารมาหนึ่งร้อย
นี่ตะกร้า
แล้วก็ตั๋วรถไฟด้วยมีรถไฟให้นั่งด้วยครับบอกไอ้บีมตื่นนอนยังไง
หลับมา
นะว้าว นี่เดี๋ยวเราเข้าไปจุดจุดนี้ก่อน ฆ่าเชื้ออีกแล้วฆ่าเชื้อ อ่ะอันนี้เราเข้ามาแล้วอุ้ย ดูไก่ตัวนี้ดิ ทำไมมันดูตัวใหญ่จัง ดูโหดด้วยดูโหด บีม บีมดูเต่าดิ เต่ากินข้าวโพด ใช่แบบไก่ขนแบบปุกปุยมากเลยดูดิ ไก่ขนปุกปุย โอ้ยบีมควายเผือก ควายเผือกควายเผือก
โอ้ยดูดิเขาสัตว์มีเยอะนะ
เยอะไหม นี่นกนกให้อาหารนก นกแก้วนกแก้ว
ใช่ ค่ะ นกแก้ว
อุ้ยแพะแพะจิ๋ว น้องลูก เอ้ยกัดแล้วกัดแล้ว <laughs> แม่บีไม่กลัว เอ้ยเขาทำอะไรเขาขอกินเอาเอาเอาอาหารอาหารให้เขา
เขากินอะไรอ่ะ
หญ้าหญ้า
เอาบ้าง
กินปะ
ไม่กิน
ไม่กิน
อารมณ์ไม่ดีเหรอ
ไม่กินอารมณ์ไม่ดีอารมณ์ไม่ดี
อารมณ์ไม่ดี
อารมณ์ไม่ดีบีม อันเอ้ยอันนี้แพะแพะแพะจิ๋วแพะจิ๋วยกสูงสูงนี่ยกสูงสูง โอ้ตัวนี้ทำบ่อยเนี่ยขโมยจากตะกร้าแม่เลย กินใหญ่รุ่น โอ้แพะแพะขึ้นมาบนเก้าอี้เลย บีเอาไว้สูงสูงไว้สูงสูง โอ้ เนี่ยตัวเนี่ยเป็ดมาหาบีมแล้วเนี่ยเนี่ยตัวเนี้ยกลัวไหมเป็ดเนี่ย
กลัวแพ้กด
ระวังนิดนึงลูกค้า
บีมจะเข้าไปหากระต่ายอู้มันชนกันน่ะ ดุเนี่ยไอตัวเนี้ย มันเปรียวเอาเอาทะเลาะกันแล้วบี
เห็นเขาแย่ง
บีมบอกให้อาหารกระต่ายดีกว่า กระต่ายไม่โหด
บีมเขาชอบให้อาหารกระต่ายอยู่
ต่ายกินหญ้าแห้งเหรอบี
ใช่ กินหญ้าแห้ง หยิบข้าวโพดมาเขาก็ปีติดีใจเลย
จริงเหรอ อุ้ยกระโดดกระโดด กระต่ายมาแย่งแล้วบี อ้าวแย่งกันแย่งกัน อ้าว จบเลย กระต่ายค้าไป ซึ่งซึ่งหน้า
ไก่ไม่ยอม <laughs> ตามไป
ไก่ไม่ยอมครับตามไปจิก โอ้โหตอนนี้ไก่กี่ตัวกระต่ายกี่ตัวครับตอนนี้
กระต่ายกระเต่า
ไก่ไก่ไก่สองกระต่ายสี่
เฮ้ยไม่ใช่ไก่กระต่ายไก่กระต่าย
ศึกแย่งชิงข้าวโพด
มากินหญ้าพี่บีมนี่กระต่าย
อืมใช่ น้องๆครับ เต่าครับเต่าปะทะกับควายครับเต่าเขาไปทำอะไรเขาไปหาควายทำไม ดูควายสองตัวเนี่ยโอ้ อะไรอะไรอะไรกันอะไรกันตกใจหมด เขาจะอุ้มไปแล้ว โอ้หนักหนักไหม <laughs> อุ้มไปแล้ว บีมอ๋ออ๋อบีมจะดูเป็ดเหรอ อุ้ยลูกเป็ดน่ารักก้า ลูกเป็ดตัวน้อยกับกาบกับกาบ โอ้
เอาแพะออกมาจากกรงกระต่ายหน่อย
เดี๋ยวเขา
วุ่นวายแล้ว
เดี๋ยวเขากระโดดออกมาเองบีมเขากระโดดสูงแพะ บีมบอกให้เอาแพะมาจากกรงกระต่ายกินหญ้าอยู่อ่ะ เฮ้ยบีม
ไก่ออกไข่เต็มเลย
ไข่ไก่เต็มเลยอ่ะ นี่น้องๆครับ ไก่ออกไข่เต็มเลย โอ้ ลูกหมูลูกหมูกินนมเรามีไหม
ใช่ไม่มีต้องไปซื้อนี่เขาขายตรงนี้
อ้าว ทำไมไม่มีอ่ะ
ไม่มีมันไม่อยู่
บีมบีมเอาป่ะอยากให้อาหารหมูไหมอยากให้นมหมูไหมเท่าไหร่เขาขายอะไร
ไม่รู้ดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแล้วเดี๋ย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 วบีมเอานมให้กิน
นมหมู
อ่ามาแล้วนมหมูให้บีมให้บีมบีมมาให้เขา ต้องให้ยังไงข้างบนหรือในช่อง
ก็ ช่องไงแย่ช่องเข้าไป
มันจะกินได้เปล่า จะกินง่ายป่ะมันจะกินสะดวกไอ้บีม <laughs> ตัวนี้มันแย่งอ่ะ
เขาจะให้หมูกินเขาไม่ได้ให้เรา
เอ่ออ่าอ่าบีมให้แม่ล่อไปแล้วแม่ล่อไปแล้วนี่แม่แม่แม่ล่อแพะไปแล้ว อืม บีมถือดีๆถือดีๆเดี๋ยวเขากินยาก เงยขวดขึ้นอ่านั่นแหละ กินไหม เขากินเขากินได้ป่ะบีมดูสิ
ต้องใส่เข้าไปลึกๆลูก เอาอีก
เขาเขาเขาทะเลาะกัน อ๋อมันกัดกันกัดกัน
บีมจิ้มเข้าไปอีกลูก
บีมให้เขาดิ มันทะเลาะกันบีเหมือนมันแย่งกัน <laughs> อ๋อ เงยขวดขึ้นครับบีมมันจะได้กินได้เอออ้าวร้องแล้ว
นี่นี่ให้
นี่นี่ให้แบบแม่เนี่ยอ่า เออมันอยู่กันหลายตัวไงบีบีมเลยให้ยาก ให้แพะกินกันได้มาแบ่งให้แพะกินมั้งนมบีม
อ่ะบีม
บีมป้อนให้แพะกินมั้ง
อุ้ยอุ้ย ตัวเนี้ยชอบตะกุย อ่ะบีม
บีมถือดิบีมถือให้ไหมเอา ไม่ต้องกลัว มันก็กินบีนมอะแพะอะ
กินพลังปากหมู
ดุดแรงดุดแรง
ดูดู ดิกห่างด้วยกิน
เดี๋ยวบีมลองจับเขาดิบีมจับเขา
บีม กินไปกันดิกห่างไหม เอาอะไรจังเลยอะไรจังเลยนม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 จุบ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 บี
จับหางจับหางเลยบีมจับหาง จับไว้ไม่ให้หางกระดิกจับไว้ จับหางไว้ จับไว้ ถ้ากระดิกหางไปได้แล้วบีมจับไปแล้ว
พอปล่อยก็กระดิก
ดูดิพอปล่อยพอปล่อยกระดิกหางทันที
เหมือนแบบดีใจอะ
ใช่ใช่ใช่ได้กินนม
ได้กินนมอ่ะหมดแล้ว
ดูดิ มีไก่นอนอยู่บ้านไก่บ้านไก่
ตัว
เออ ตกใจเลย
วัด
อาหารปลา
อ่ามาเรา
มารอกันเต็ม
เรามีอาหารปลานะครับ ปลานิลปลานิล เต็มเลยอ่ะเขาเขาเข้าใจเลี้ยงนะ บีมเอามือหยิบก็ได้เพราะเดี๋ยวเราก็ไปล้างมือได้
เอ๊ะ
อ่า
เคยกินอ่ะหนูเคยกินนะ
บีมให้ใหญ่ เทไกลๆเทไกลๆเทออกไปไกลๆอ่ะนั่นแหละ อ่านั่นแหละเทไกลๆ
ขี่ม้านะคะขี่ควาย
ยาแล้ว
นั่นมันใบโพนี่
ก็ได้นะคะสองร้อยห้าสิบบาทนะคะ ควายนี่ผู้ใหญ่ก็ขี่ได้
ไม่ใช่ใบโพ
เราเออระวังนิ้วนะบีม
นะคะ
ใบอะไรไม่รู้
วิกินเร็วมากเลยอ่ะ
ให้สวนสัตว์ของเรานะคะจะมีลูกแพะลูกแกะนะคะเป็น
อ่ะให้เขากินอีก
เขาขอ
สิ่งตกลงนะคะ
บีมนั่งลงเลยนั่งลงให้เขากินดีๆ
แล้วก็มีลูกหมูแคระด้านท้ายสวน
เขากินยาแล้ว
ตกลงเช่นกันได้นะคะ
เขาหิวไงเขาบอกว่ากินยาก็ได้
หญ้าขมนะคะให้น้องม้าน้องกวางนะคะ
มาขอแล้ว
กินได้เลย
กลัวกลัวกลัว
กลัวทำไม
อ่าเราโอ้โหกินเร็วมากเลยอ่ะ
ให้ให้เขา ง่ำ
โอ้กินจุจัง
หญ้าให้น้องม้ากับน้องควายเยอะๆได้เลย
แซ่บนะตัวเนี้ย
ตามมีตลอดเลย
เต้าอิ่มอย่างเต้า แล้วกินไม่รู้จักอิ่มด้วยนะเดินมาขอบีมบ่อยมาก
เขาเห็นเรามีตะกร้าไง
อืมตรงนี้มีกวางนะครับ มีม้าด้วย เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวให้อาหารอย่างอื่นกันมาตอนนี้ เราจะเข้าไปในกรงนกครับนกแก้วนกแก้ว
มือ
ทำไมอ่ะเนี่ยแบบแม่
ตัวมันสูงมาก
โอ้มาแล้ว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 เนี่ยเนี่ยดูแม่ดิอุ้ยบีตัวไอ้เออโอ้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 ตัวอะไรน้องๆโอ้ยมันมาโอ้ย มันจิกมันจิกสายของแมส
ใช่เต็มหลังแล้วเอาเต็มหัวด้วย
โอ้ ย
อย่าขี้ใส่แม่นะ
นั่นน่ะสิเสี่ยวมันขี้ไส้อย่างเดียวอะ บีมมัน บีมมันเกาะเสื้อฟ้า จิกฟ้า
มันจิกฟ้า
โหรู้สึกตรงนี้เราจะอยู่นานไม่ได้นะครับเสียวมันอึใส่ โหตอนนี้มันลุมแม่บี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 เอาให้บีมเนี่ยให้บีมล่อเขาออกไป สีเขาสวยนะ
เออสวยตัวนี้สีสวยจัง โอ
โอ้
้
หัวแม่บีไม่เหลือแล้วครับตอนนี้แม่บีกลายเป็นนักแสดงหลักไปแล้วนะครับบีมนี่ตัวประกอบยืนอยู่เฉย
ดูดิให้เขากินเขาก็ยังเกาะบาสอยู่นั่นแหละ
ๆจริงเหรอ
ใช่
โหดกว่าที่คิด
มันมาอีกแล้วมาอีกแล้ว
สายแมสบาสไง
ไม่เอามาอีกแล้ว
โหดกว่าที่คิด
น้องๆมันมัน มันมาจิกสายของแมสป้าดูดิ มันกัดกัดใช่ปะอุ้ย
เฮ้ย
บีออกเถอะออกเถอะ
เขาจะเล่นสายแมสบาสอย่างเดียว
ออก โอ้ ย เดี๋ยวบาต้องออกแล้ว
หน่อยนะ
นี่ตอนนี้ปล่อยให้แม่บีอยู่ในกรงคนเดียวครับเราอยู่ข้างนอกใช่ไหมบีม มันโหดใช่ไหม
อ่าฮะไม่ไหว
ไม่ไหว แม่บีเทแล้วเดี๋ยวแม่บีจะออกมาแล้ว เขาเล่นเขาเล่น มาเดี๋ยวตอนนี้น้องบีมจะไปขี่ม้าก่อนนะครับบีมอยากขี่ม้า
หาตัวขึ้นได้เลยค่ะต้นที่
กินก่อนกินก่อน บีอุ้มบีมขึ้นได้
เหยียบเลยเหยียบแล้วจับมือจับตัวที่ ข้างหน้า เนี่ยค่ะ แล้วก็ตีขึ้นเลยอ่านั่นแหละ
บีมจับแน่นๆนะ
จับตรงนี้
<laughs> บีมบอกอยากขี่ม้า
เขากินไงเขาหิว
อืม
หิว
อันนั้นเป็นลูกหมูแค่นะลูกค้าถ้าลูกค้าต้องการจะเลี้ยงนะ ส่วนมันยี่สิบบาทเอง
ไป บีบี
อ่าจับแล้วลูก
ไปแล้วบีม ไปจับแน่นๆ ขี่ม้าครับห้าสิบบาท ม้านี่เราก็เดินไปต้องมีหญ้าล่อครับ
มันจะได้ไม่ต้องก้มกินกับพื้น
เดี๋ยวไม่มีแรงเดิน
<laughs> ใช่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 
อันนี้คือกำลังใจในการเดินมาก็อิ่มนะต้มกิน แต่ต้มกินแล้ว
เดินไปกินหญ้าไปมา ดูเป็ด เป็ดกินข้าวโพดกันใหญ่เลย เบียมสนุกไหมครับ สนุกเหรอสนุกมาก
เวียนหัว
<laughs> ขี่ม้าก็อย่างนี้แหละเขาเดินไง
นักเรียนใส่ ใส่มาลง
<laughs>
จะมีความสุขมากเลยค่ะเดินไปกินไป
เดินไปกินไป โอ้ที่นี่มีกิจกรรมให้เด็กๆเยอะนะครับ
ค่ะ
บีหมดรอบแล้ว <laughs>
ขอบคุณมากค่ะ
บีมอยากขี่ม้า
มารับบีมแล้ว
โอเคค่ะ
อะไรนะ
ตัวนี้เขามารับบีม
เออ
ขนสะดุ้งเหมือนถังทองเลย
บีม บีมกล้าจับเหรอ
Skip to my loo, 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 skip to my loo, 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 skip to my loo, skip to my loo, my darling.